วันนี้วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ขอฝากข้อคิดให้พวกเราทั้งหลาย ในบทพระบาลีที่ว่า สุสสูสังลภเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เรียกว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนาที่ท่านกล่าวว่ามีปัญญา จากการฟัง มีปัญญาจากการคิด แล้วก็มีปัญญาจากการภาวนา สุสูสังลภเตปัญญังตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานั้นเนี่ย ก็ควรจะสงเคราะห์ลงใน ปัญญาเนี่ยจากการฟัง เมื่อเราตั้งอกตั้งใจฟังสิ่งใดเราก็จะได้ ปัญญาในสิ่งนั้น แล้วก็ในทางเดียวกันในทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวว่าเหตุที่ทำให้เกิดปัญญานั้นเนี่ย จะเกิดได้ด้วยสองสาเหตุ หนึ่ง ปรโตโคสะ คือฟังสิ่งที่ผู้อื่นบอกสอน แล้วก็ในลำดับที่สองก็คือโยนิโสมนสิการ คือน้อมนำสิ่งที่ได้ฟังนั้นน่ะ มาพิจารณาด้วยตัวเอง พอเราพิจารณาด้วยตัวเองแล้วเนี่ยปัญญาตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นสมบัติของเรา พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกสอน พระสาวกก็ดีพุทธศาสนิกชนก็ดีเนี่ย เหมือนกันทุกคน อริยสัจสี่ก็ตรัสสอน เหมือนกันทุกคน แต่สังเกตว่าเวนยสัตว์นี่สามารถเข้าใจลึกซึ้งรู้ธรรมเห็นธรรมได้เนี่ย ไม่เสมอกันไม่เท่ากัน ดูอย่างกาลเวลาที่ผ่านมา 2,600 กว่าปีนี้เนี่ย พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนธรรมะไว้เนี่ย ธรรมะนั้นเนี่ยเราก็ยังทราบอยู่อะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์อะไรคือความดับทุกข์อะไรคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แต่ ผู้ที่จะพาจิตใจพ้นทุกข์เนี่ย ก็มีมากบ้างน้อยบ้างเนี่ยแตกต่างกันไม่เท่ากัน เรียกว่าบางท่านก็ รู้แต่ไม่ได้เอามาใช้ นี่ก็เรียกว่า รู้โดยผิวเผินปรโตโคสะก็มีบ้าง อาจจะไม่ได้มีศรัทธาลึกซึ้งอะไรแต่ก็เคยได้ยินบ้าง แต่ส่วนโยนิโสมนสิการเนี่ยไม่ได้น้อมมามันก็เลย ไม่เกิดผล สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ดังนั้นในสิ่งเดียวกัน เมื่อคนฟัง ต่างระดับ ของสมาธิต่างระดับของสติต่างระดับของจิตใจเนี่ย ผลที่ได้ก็ไม่เหมือนกัน อุปมาเหมือน กับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้านะ สาดแสงลงมาเนี่ย จากนภาอากาศลงมาสู่ภาคพื้นดินเนี่ย ต้นไม้น้อยใหญ่ได้รับแสงเท่ากันนะ ดูอย่างดอกบัวดอกปทุมชาติดอกบัวที่อยู่ในสระเนี่ย ได้รับแสงอาทิตย์เสมอกันหมดนะ แต่ดอกบัวบางดอกมันก็ใกล้เวลาผลิบานนะ พอแสงอาทิตย์มากระทบก็บานนะ ดอกบัวบางดอกนี่ยังอยู่ลึกยังอยู่ในน้ำอยู่ต่อให้แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาแม้เป็นเวลาเช้าหรือเวลากลางวันก็ดี ก็ยังบานไม่ได้นะ นี่เรียกว่าการบ่มเพาะอินทรีย์ของคนก็เป็นเช่นนั้นนะ บางคนในสมัยวัยรุ่นในสมัยเด็กไม่มีศรัทธานะ มามีศรัทธาใน มัชฌิมวัย บางคนสมัยปฐมวัยมัชฌิมวัยไม่มีศรัทธามามีศรัทธาในปัจฉิมวัย บางคนไม่มีศรัทธาเลยตลอดชีวิต ก็เหมือนดอกบัวบางดอกที่ไม่มีโอกาสได้ผลิบานเช่นนั้น สุดสุสังลัพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาเนี่ยแม้ใน สิ่งเดียวกัน เราฟังซ้ำสองรอบเราอาจจะคิดได้ ไม่เหมือนกันในสองครั้ง เมื่อเช้านี้พิจารณาธรรมะข้อหนึ่งที่เรียกว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็ถ้าเรานะพิจารณาว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ต้องลงมือกระทำ ผลที่ได้จากการกระทำไม่สามารถจะไหว้วอนอวงบวงสรวงอ้อนวอนได้ นี่เรียกว่าเป็นกัมมนิยมนะ คนไทยเราพอได้ยินคำว่า กัมมุนาวัตตีโลโกนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราก็คิดเหมือนกับปลงตก ชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เราก็ยอมรับ ชีวิตของเราอย่างนี้แหละเพราะว่าเราทำกรรมมาอย่างนี้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ นะ ต้องระมัดระวังจิตใจว่าถ้ามันไปทางอกุศลมันก็จะเกิดความห่อเหี่ยวนะ ในการพิจารณาเรื่องกรรมเนี่ยคือให้ตระหนัก หมายถึงว่า ในส่วนที่เราจะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยความวิริยะความเพียรนะ เราก็ลงมือทำกรรมดี ประกอบกรรมกุศล ขวนขวายในกิจกรรม ในกิจการการงานของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราฐานะเท่านี้เราจะอยู่เท่านี้ไปตลอดไม่ใช่ ถ้าเรามีสติปัญญาขวนขวายได้มากกว่านี้เนี่ยนี่แหละ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมวัตติมันแปลว่า ย่อมเป็นไปแต่ว่ามันก็เหมือนกับมันหมุนไป เราก็หมุนไปในฝ่ายดีหรือฝ่ายที่ดีขึ้นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องหมุน วนทับอยู่ที่เดิม ถ้าเรียกว่าถ้าชีวิตมันต้องหมุนวนทับที่เดิม พระพุทธเจ้าก็ไม่บรรลุพระอรหันต์ก็ไม่บรรลุพระอรหันต์ แต่ที่พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีท่านบรรลุ ไปสู่อรหัตตมรรคอรหัตตผลนั่นเรียกว่าวัตติของท่านคือหมุนวนไปสูงขึ้น ก็เรียกว่ากรรมพัฒนากรรมให้ดีขึ้น จากตามอารมณ์ก็รู้เท่าทันอารมณ์จากตามวิบากผลวิบากตามกิเลสก็ รู้เท่าทันกิเลสก็อยู่เหนือ กิเลสพ้นวิบากไปได้ อย่างนี้เรียกว่ากัมมุนาวัตติโลโกแบบนี้คือเรามีกำลังใจ มีกำลังใจที่จะปฏิบัติธรรมที่จะพ้นทุกข์ หรือแม้ทางโลกอ่ะ เราก็มีกำลังใจที่จะทำงานเพราะเราเชื่อมั่น ในผลของกรรม กรรมดีจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นเฉลียวฉลาด ดังนั้นเนี่ยถ้าฟังเผินๆเนี่ย ฟังไม่ดีก็ไม่ได้ปัญญา ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะฟังไม่ดีก็ไม่ได้ปัญญา เขาบอกออกกรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมฉันก็ ฐานะอย่างนี้ฉันก็คงเป็นอย่างนี้ไปเป็นจนตายอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแล้วก็มันเป็นใจก็อกุศลมันดูหม่นหมองหดหู่ แต่ถ้าเชื่อแล้วว่าอ๋อพิจารณาแล้วมันหมุนไปทางที่ดีได้ ย่อมเป็นไปตามกรรมหมุนไปทางที่ดีได้ก็มี กำลังจิตกำลังใจรู้สึกชีวิตมีความหวังขึ้นมา แต่ว่าจะดูว่าฟังแล้วจะดูปล่อยวางก็คือในส่วนของคนที่เราอยากจะช่วยเขา แต่ช่วยไม่ได้แล้วน่ะนั่นแหละเราวางอุเบกขานั่นแหละเราต้องสอนใจตัวเออหนอ กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเราช่วยเขาได้เท่านี้ เขาไม่ใฝ่ดี ไม่รักดี ไม่อยากได้ดีเช้านี้ก็เอาเป็นไปตามกรรม อย่างน้อยๆกรรมดีของเราเราก็ได้พยายามช่วยแล้ว อย่างน้อยๆเราได้ฝึกความเมตตากรุณาแล้วและตอนนี้เราก็จะได้ฝึกความอุเบกขาแล้วก็จากอะไร จากกัมมุนาวัตติโลโกนี่แหละ ดังนั้นในเรื่องเดียวกัน ถ้าเราพิจารณาความหนักเบาโดยสติปัญญาต่างกันผลที่ได้ก็ต่างกัน เนี่ยที่บอกว่าสุสสูสังลปเตปัญญังตั้งใจฟังแล้วดีย่อมได้ปัญญาบางครั้งมันไม่ได้ ฟังจากคำพูดอย่างเดียว ฟังจากสัจธรรมที่มันแสดงให้เราเห็นประจักษ์โดยสายตา อันนี้เนี่ยมันก็เป็นการฟังอะไรฟังตัวธรรมะตัวสัจธรรมธรรมชาติที่สอนเราอยู่ เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญให้เป็นผู้มีแรงบันดาลใจในชีวิตที่จะพัฒนากรรมดีของตนยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ประสบความสุขกับชีวิตทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมเอาเจริญพร